มันเป็นการหาทำได้แท้จริง เทช่างมันแล้วตะเกียบ ดูในคลิป <laughs> เฮ้ย มันไม่ติดกัน แต่ว่ามันไม่ยืด ถ้าหากว่าเราทำได้ถูกต้อง อุ้ยมันก็จะ1 2สวัสดีค่ะ พบกับ Lijia หาทำวันนี้เราจะมาทำมันฝรั่งบดแล้วก็ยัดไส้แฮมชีส ข้างในมันจะเป็น layer แฮมกับชีสสลับกัน แล้วก็เราจะเอามันบดมาห่อมันอีกทีมาปั้น เราก็จะทำมันที่มันเป็นตารางอะเสียบไม้แล้วก็เอาไปต้มเดี๋ยวทุกคนมาดูกัน ง่ายมากเรามีแค่มันฝรั่งแฮมแล้วก็ชีส ก่อนอื่นเราก็ปอกเปลือกก่อน เป็นวิธีปอกเปลือกแบบไม้
แบบไม้
ถ้าใครมีที่ปอกเปลือกก็จะง่ายนะคะ แต่ว่าเราไม่มี เรามีทุกอย่างเลยยกเว้นที่ปอกเปลือก โอเค หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตัดแต่งมัน อันนี้เราจะให้มันหนาประมาณครึ่งเซน แล้วเราก็จะมาทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนเศษเราจะเก็บไว้นะคะ โอเค เก็บเศษไว้ แล้วก็ที่เห็นในคลิปนะ เขาจะเอาตะเกียบมาวางอย่างนี้ แล้วก็หั่นอย่างนี้ แต่ดูความหนา คือตะเกียบลงมาไม่ถึงครึ่ง มันก็ไม่ได้ไง ใช่ปะมันต้องแบบเกินครึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะลองดูทุกคน มันเป็นการหาทำได้แท้จริง ด้านนี้ก็คือหั่นขวาง ลงไป อุ๊ย สงสารตะเกียบ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเป็นไรทั้งนั้น ลงไปจริงๆเราต้องให้มันเกินครึ่งหนึ่งของมันฝรั่ง เทช่างมันแล้วตะเกียบ แล้วเอาให้มันลงไปครึ่งหนึ่ง อย่าให้มันลงไปจนสุด โอเค ไม่เป็นไร เรามีอีกหลายชิ้นให้ทดลอง ต่อไปอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เป็นงี้ อีกด้านหนึ่งให้ทำขวางขวาง
เฮ้ยงามไหนโชว์ใหม่สิ
อีกด้านหนึ่งให้ทำขวาง
ว้าว
พลิกด้านก่อนนะ อุ๊ย ระวังอย่าให้มันลึก
เฮ้ยเราว่าได้
ถ้าหากว่าเราทำได้ถูกต้อง อุ๊ย
ตกใจด้วย
มันก็จะ อุ๊ย ทุกคน
เดี๋ยว
เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่ามันไม่ลึกเหรอ เอาใหม่ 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 ลองดูอันนี้เป็นชิ้นทดลอง นี่ชิ้นทดลอง ดูในคลิป ดูในคลิปอะ คือ เอาจริงนะ ดูในคลิปก็สงสัยเหมือนกันว่า มันจะไปอย่างนี้ได้ยังไงวะ เพราะว่า
เดี๋ยวเขาต้องแช่น้ำวะ
มันก็ต้องมีส่วนที่มันติดกันไง เข้าใจปะ หรือว่าเราต้องหั่นตรงกลางนี้อีกเหรอ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน มันคืออันทดลอง เราจะต้องไปให้สุด
ไปให้สุด
อ้าว
อะไรอ่ะ
มันคือความสงสัยอะว่าทำไมอะเอ๊ะมันก็ไม่ใช่สิวะ ทำไมงงอะดูคลิป
โอ้ no โอ้ no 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 no
อย่าหาทำ จากเมื่อกี้ที่ตะเกียบไม่ประสบความสำเร็จนะคะทุกคนแล้วก็ลองใช้ช้อนดูว่าช้อนมันแบนกว่าอ่ะ ลองดู ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย
มันมีอีกสามลูก
โอ๊ยกินมันบดเฉยๆไหม ใครไม่เป็นไรหรือเพราะว่าเราหั่นบางเกินไปอะดูในคลิปก็สงสัยนะว่ามันจะยืดออกได้ยังไงเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะหั่นอย่างนี้ใช่ไหม อีกด้านหนึ่งก็คือขวางแต่มันก็มีส่วนที่เนื้อติดกันอยู่ดีมันจะยืดได้ยังไงนะ ต้องใจเย็นๆ แต่ต้องใจเย็นๆ อุ๊ย แม่จ๋า เฮ้ยมันไม่ติดกันแต่ว่ามันไม่ยืด มันไม่ยืดหรอกนะทุกคน มัน เอ้ยแต่ว่ามัน โอเคไม่เป็นไรเราจะลองอีกทีถึงแม้ว่ามันจะพังนะทุกคนเราก็สามารถเอาไปต้มเอาไปบดได้
เออ
มันเป็นการเรียนรู้
เออ
หั่นหนาๆหน่อย โอเค มา การทดลองครั้งที่4หนาพอไหมนะเอาละนะ
ดูท่าแล้วน่าจะได้ กิน
ได้เอาไปบด
วันอื่นอ๋อเอาไป
โอเคมันก็น่าจะลึกพอแล้วก็มาลองด้านนี้ <coughs> ลึกไปแล้วว่า
ลึกเออ
เป็นความเครียด 1 2ไม่ยืด โอเคช่างมัน
Moment of truth
เราจะมาลองใหม่เราจะลองทำให้มันถี่ขึ้น เหมือนถือขึ้นมาเฉยๆมันไม่ยืดโว้ย มันไม่ยืด เอ๊ะทุกคนรู้ไหมทุกคนรู้ไหม
เออก็เห็นอยู่นะ แต่แบบทำไมของเขามันยืดยืดวะ
โอเค พอเท่านี้ เดี๋ยวจะลองเอาไปเสียบไม้แล้วก็เอาไปต้มดูว่ามันจะยืดได้ไหมโอเคเราจะลองอีกอันหนึ่งเป็นอันสุดท้ายเพื่อไม่ให้เสียของ โอเค ฟอสไม่ยืดครับ เราทำอะไรผิดเหรอ
โอ้ถ้ามีใครทำได้เนี่ยเม้นบอกเราหน่อยนะคะ
ขาดใจ โอเค ตั้งน้ำต้มน้ำที่เหลือจะไปต้มนะคะ แล้วก็หั่นให้มันเล็กหน่อย มันจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็เอามาบดง่ายๆ แล้วเราก็จะมาทำไส้มันบดกันก็คือเอาแฮมชีสวางสลับกันเป็น layer นะคะ โอเค แล้วก็เล็มแฮมออกไปหน่อย โอเค มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันบดของเราก็จะมาห่อมัน นี้เราก็เอามันมาต้มสักประมาณ10กว่านาทีนะคะ ให้มันสุก พอสุกแล้วเราก็จะมากรองออก เอาแต่ น่องมัน อันนี้ก็เป็นมันที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาบี้บี้บดบด ใครมีที่บดมันก็จะง่าย ใครไม่มีก็ใช้ส้อมก็ได้นะคะ จะได้เรื่องวะเนี่ย แล้วเราก็จะปรุงใส่พริกไทยลงไปหน่อย ใครที่ชอบรสจัดก็ปรุงเกลือเพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าแฮมกับชีสเราเค็มแล้ว เราก็เลยคิดว่าไม่ต้องใส่เกลือหรอก พอเนื้อเนียนประมาณนึงนะคะ เราก็จะมาลองปั้นกันดูว่าเกาะตัวกันไหมก็ได้อยู่แฮมชีสลงไป แล้วก็ห่อ นี่ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็พักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปัง ก็เข้า air fryer กันค่ะ เราย้ายสถานที่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราจะมาชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปัง แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อน ชุบไข่ก่อนนะคะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง กลมมาก อุ๊ย หก ก็พักไว้ก่อน ก้อนที่หนึ่ง หลังจากที่เราคลุก
ไข่และเกล็ดขนมปัง
หลังจากที่เราชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเรียงใส่หม้อทอด โอเคเราลองก่อนรอบนึงนะคะถ้าพังก็ แก้มือใหม่ อุ๊ยเก่ง น้องกลมมากฝีมือดีมาก
เออ อ่าน้องกิ้งแน่เลย
เราก็สักประมาณ180องศานะคะ10นาที แต่ว่าเราต้องคอยเช็คนะว่า น้องจะไหม้หรือเปล่าโอเคค่ะ งั้นมาดูกัน เราเดินทางมาถึง ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ เหนื่อยเหลือเกิน ไม่เสร็จสักทีอุ้ย กระจายด้วยแล้วก็ไม่เสร็จสักที นะคะ
แล้วเธอไปหมด
แล้วชุดนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะจำได้ว่าซื้อครัมโบแบบละเอียดมา ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ โอเค ว้าว
หรือเราจะต้องกลับได้แล้วเข้าไปอีกไหม
เดี๋ยวเราลองกลับด้านแล้วเอาเข้าไปอีกรอบ ชีสทะลักนะคะทุกคนไหนลองกลับด้านน้องดูซิว่าเป็นยังไง ดูดีเลยนะ
เออน่าเอาเข้าไปต่ออีกสักหน่อยเนาะ
อุ้ยชีสทะลัก
ถือว่าไม่ต้องกลับแต่แค่เอาเข้าต่อไปอีกสักหน่อยดี
เราก็กลับด้านแล้วเดี๋ยวลองต่ออีกสัก5นาทีไหม
อืม
นานไปไหมหรือว่า แค่ 3-5 นาทีนะ
5 นาทีก็ดีนะ
ว้าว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 อุ๊ย ชีสทะลักอีกแล้ว
อืม
โอเค ก็ลองต่ออีกสัก5นาทีนะคะทุกคน อุ๊ยลืมปิดนะคะ ว้าว
ว้า ว
ทุกคน
แล้วคน
น่ากินมาก
หอมมาก น่ารัก
เย
เออ้ น่ากินมาก
อุ๊ยน่ารักน่ากินอ่ะ หลังจากที่เราถ่ายรูปน้องงามๆจนน้องหายร้อนแล้วนะคะเราจะมาลองชิมกัน ลองดูลูกนี้ก่อน อร่อย แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบรสจัดนะคะก็ ปรุงรสตัวมันบดก่อนได้ นี่ก็อร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยแล้วก็จิ้มลองจิ้มซอสดู
แล้วมันอันนั้นนะคะ อีกอันหนึ่ง
ไม่มี มาไหนไม่มี อุ้ย มีอันเดียว สำหรับอันนี้นะคะ มายคิดว่าต้องเพิ่มไทยแล้วก็เกลือในมันบดอีกนิดนึง แต่ถ้าใครสนใจแล้วก็อันนี้หาทำเลยค่ะทุกคน ให้ไป4ดาว 4ดาวหรือ5ดาว 4ดาวก็แล้วกัน